ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SoomnyVivii Channel
โอ้
โอ้โหขอให้พี่จะได้เป็นขอให้พี่จะได้เป็น พี่โมวิ่งพี่โม พี่โมวิ่งขอให้พี่จะได้เป็นขอให้พี่จะได้เป็น
เอาเจ๊ต้องได้เป็น
ยังไงพี่
พี่ได้เป็น
เป็นเอลผมเป็นเอล
โอเคโอเค โอเค หลุด
เอาไปพอไม่ได้เป็นแล้วหลุดดิ
พอผมได้เป็นแล้วผมหลุด
หลุดเหมือนกัน
ตลกว่ะ
ผมก็หลุด โอ้พระเจ้า พระเจ้า
ซานต้าหลุดซานต้าหลุดเขาก็เลยหลุดหมดเลย
หมุนหมุนหมุน ขอให้พี่จะได้เป็น
ฮึบ
เป็นเพียงเป็นเธอ
หนู
เป็นเอลเป็นเอล
โอเคโอ้ดีใจด้วยพี่เจหนูเอง
ทุกคนหยุดก่อนเราเป็นน้อยไม่ควรดีใจกับซานตาคลอสเราไปพวกเรา
กวางอยู่ไหน
เฮ้ยแล้วคุณมาทำอะไรที่แหลกกันเต็มเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
กวางน้อยน่าสงสารกวางเรนเดียร์
เราหนีเราหนี
เฮ้ยมีคนโดนจับเหรอไม่เป็นไร
จ้า
กวางมาแล้วตำรวจกวางมาแล้วพร้อมช่วยชีวิตทุกคน
กวางอยู่ไหน
นี่เราจะเป็นกวางที่เป็นสายสืบนะคะทุกคน
ใครเป็นซานต้ากับผมอ่ะ
ปางเองพี่เจ
ลุยลุย
ได้เลยพี่
อยู่ไหน
เสียงมันแบบ อายา เฮ้ย
เอลอยู่ห้องประชุมครับ
มาแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ยทุกคนฉันมี quest อยู่ในห้องที่แบบลึกลับอ่ะฉันจะเอ้ยเอ้ยตกใจ
ซานต้าอยู่ห้อง meeting
เฮ้ยแสดงว่ามีกวางอยู่ห้องกล้อง
ใช่ผม ไปแล้ว
ไปแล้ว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 ตอนนี้ทางสะดวก
ไอ้กวางตัวนั้นมันหนีไป
กำลังจะไปที่ห้องกล้องครับ
ช่วยด้วย
อันแน่
ฆ่าเชื้อ
Where are you Where are you bro
มีคนยิงปืนมีคนยิงปืน
Where are you bro
จริงหรือเปล่า
เรียบร้อย
เห็นเราไล่เอง
ไอ้เจ๊มาหลบวิ่ง
ไม่เขาไม่เป็นไร
นี่แน่
อยู่ไหนกัน
สวยมาก
นี่แน่โดนไปดิ
ดูก่อนทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ในห้อง commu มีคนโดนจับสองแล้วก็มีห้อง weapon
ได้เลย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครลากเอวมา
มากวางปลดแอก
เฮ้ยพี่เจ รีบหน่อย กวางมันจะแหกคุกหมดแล้ว
ไล่ใครไม่ได้เลยเนี่ย
เย้เย้เย้
แอบแล้วแอบแล้ว
แอบแอบแอบ
เห็นเลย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 เด้ไอ้ยา
สวย
แอบอยู่ผมแอบอยู่
เฮ้ยมีคนโดนจับเหรอมีคนโดนจับเหรอ
โดนได้ไงวะเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเฮ้ยห้องน้ำมันห้องน้ำมันมีคนโดนจับอยู่ห้องน้ำมัน
ใช่เหรอ จริงเหรอ
สวยแล้วสวยแล้ว
จริงเหรอ
มีคนดักอยู่มีคนดักอยู่
จริงเหรอ
โอ้โหเต็ม
จริงเหรอ ไอ้เจ้ากวาง
อะไรซานต้าซานต้ามีอะไร
โอ้ยนิสัยไม่ดี
กวางชนะ
ลูกที่ฆ่าทิ้งซะก็ดี
พี่เป็น
มา
เฮ้ยได้ไปเลย
นี่มาคู่กัน
ได้อยู่พี่นะเฮ้ย
เฮ้ย
มา
เอาไป
รอบนี้ได้เป็นคู่กับพี่แป้ง
ชาวเอลนี่คือเจซึ่งเป็นท่ารับใช้ของฉันเอง
ให้ผมทำอะไรดีครับลูกพี่
เฮ้ย
แกต้องไปจับพวกกวางมาหั่นแล้ว
ได้เลย
มันไปทำเป็นเอ้ยเมื่อกี้ฉันเจอเขามันมีคอลลาเจนสูง
ผมมีเทคนิค
รับนะครับ
ยังไงยังไงเจบอกพี่มา
ผมเชื่อว่าเนี่ยมันต้อง
เฮ้ยมันมาแล้วหนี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 
พี่มีเทคนิคเหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย
เชื่อว่าพวกคนต้องมาที่ห้องพยาบาล
เอ้ยจุกจุกจุก
เอลเอลเอล
โอ้ย
จุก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 
เฮ้ยเร็วไปเร็วไปมาช่วยหน่อย
ด้วย
ปืนปืน
ไปหาคนอื่น ไปหาคนอื่นสัตว์ป้าไปหาคนอื่น ไปหาคนอื่น
แต่คือ
แตกแตกเป็นสารแหน่
ไหนกันเหรอ
ไปได้โอ้ยกดค่าเลยดีไหม
อ้าวโดนไปสิ
เฮ้ย
แกเป็นผู้ช่วยที่สุดยอดของฉัน
แน่นอน
ไม่มีคนอยู่ห้องต้นไม้ ไม่มีคนอยู่ห้องต้นไม้
จะบอกทำไมวะ
โอ้ยโดนเลย
ฆ่ามันเรียบร้อยแล้วไอ้กวางตัวนั้นมันคุณว่า
เฮล
แกนี่ไม่นึกถึงวันที่ฉันเก็บแกมาจากใน
เจจะได้เป็นหรือเปล่าวะซานต้าอะไรปะมุดท่อได้
โอ้โหเป็นกวางครับกวางที่น่ารัก
ใครเป็นซานต้า
หนูเป็น
มาครับผมรอบสุดท้ายของเรา เราจะทำ quest อย่างขมันทุกคนจะไม่โดนจับแม้แต่คนเดียว เราจะท้าทายอำนาจมืดกับซานต้า
สุดยอด
ถ้าใครโดนจับ
พี่เป็นเอ็น
ซานต้า มีคนอยู่ข้างบนจุดเกิด ไม่ยอมไปไหนเลย
ผมทำ quest อยู่
ไม่ช่องยูทูบนะ
ผมแอบ
อยู่ไหนนะกวางน้อย
ไม่อยู่หรอครับอุ้ย
เราอยู่
กวางดื้อกวางดื้อเอ้ยตกใจกวางตกใจกวางโอ้โหห้องพยาบาลกวางเยอะมาก
ไอ้ยบอกไปละ ไปละ
เอ้ยมาจริงมาจริงมาจริง มาจริงมาจริง
ห้องน้ำมันห้องน้ำมันห้องน้ำมัน ห้องน้ำมันเลยห้องน้ำมันด่วน
ไม่ไหวไม่ได้
4 คน 5 คน 6 คน โอ้โห
ตายหมดตายหมด
ขมูขมูขมู
ไม่เจอหรอก
อุกกาบาตอยู่ทุกคนจะช่วยทันก็ช่วยได้นะแต่จะยิงอุกกาบาตให้เสร็จก่อน
เอ้ยนี่โอ้โหไม่ทันโอ้ยช่วยด้วย
เราโดนจับกันเยอะมากนะคะเราเอลเอาหน้าจุ่มเลยอะอะไรคือหน้าจุ่มแบบนี้
ช่วยด้วย
เป็นไงบ้างทุกคน
ช่วยด้วย
ไหนบอกท้าทายอำนาจมืด
เราเอล ที่มาขวางอยู่ตรงนี้พวกเราจะถุยน้ำลายใส่เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค
มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Help
ไหนไหนมาช่วยหรอไหน
Help
ความตายหน่อยเจ๊ช่วยหน่อยโกงความตายหน่อย
โกงความตายเหรอ
ช่วยด้วย ตรงนี้ไม่มีซานต้า ตรงนี้ไม่มี
ใครก็ได้ช่วยทีซานต้าไม่ได้อยู่ตรงนี้
เราช่วยแล้ว
แต่เอลฟอยู่ เอลฟปะปน
เราอยู่ห้องน้ำมันเราอยู่ห้องน้ำมันมาช่วยหน่อย
เฮ้ย เอล
เอลตัวนี้
เอลตัวนี้มันอะไรวะเนี่ย
เอลตัวนี้เป็นอะไร
มันเป้าอะไรขนาดนั้น
เนี้ยเล็งปืนใส่ซานต้าเลยดีไหม
ดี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 เอ้ย
จ้าเอ๋
ไหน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 
โอปอมันไปแล้วลงข้างล่างเลย
โอ้ย
จะไปไหน
มีใครหาเจอเหรอ
ช่วยด้วย
ช่
วยด้วย
ช่วยชื้นที
quest ก็ไม่ได้ทำโดนจับกระหาก
ยิงปืนก็ได้วะ
เหนื่อย เหมือนจำใจ
ยิงปืนอะไรยิงไปเลยนะ ถือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เรียบร้อย
ช่วยชื้นที
Help
เราต้องการ
อยู่ในห้อง
การช่วยเหลือที่ห้องน้ำมัน
Help
เหลือใครนะ
ตุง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 
มีไหมค่อยๆมา
ประกาศประกาศเหล่ากวางโปรดมาช่วยที่ห้องน้ำมันหน่อย
สวย
โอ้ โหดจัดจ้า
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด Subscribe ช่อง SoomnyVivii ได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย